คนไม่ไม่กินอะไรแล้วกินทุเรียนป่าละอูแล้วก็ไม่กินอย่างอื่นแล้ว
อันนี้เป็นทุเรียนป่าละอูนะครับ
สุดยอดเลยของแท้
ตอนนี้ที่โกดังพี่ยาร้อยเจ็ดสิบนะครับโลละร้อยเจ็ดสิบ
มันจะราคามันจะไม่คงที่นะลูกค้า อาทิตย์หน้ามาพี่ยาก็ไม่รู้
มาแล้ว แล้วแต่ล็อต
มันแล้วแต่ล็อต ราคามันจะไม่คงที่
อืม อย่างอาทิตย์ที่แล้วร้อยห้าสิบ
อ่าอาทิตย์นี้ร้อยเจ็ด
มาอาทิตย์นี้มาร้อยเจ็ดสิบ
ไม่ใช่ครับร้อยห้าสิบพี่เขาขายทุนนะครับ
อาทิตย์ที่แล้วร้อย ลูกมันไม่ค่อยสวย
อ๋อขายแค่ทุนเหรอ
เขาขายทุนนะครับร้อยห้าสิบครับ
อ่า
อ๋ออาทิตย์ที่แล้วขายแค่ทุน
ไม่ได้เอากำไรนะครับ
อ่า ค่ารถพี่ยาก็จ่ายเองค่ารถพี่ยาก็ออกเอง
ไม่ได้เอากำไรนะครับ
อืม
โอ้ย
อยากให้ทุกคนได้กินก่อนไง
แล้ว ไม่มาที่นี่จะไปที่ไหนกัน
เออ
หืม
ทุเรียน
ป่าละเมาะอยู่หลังหลังโกดัง
ทุเรียนป่าลาอูนี่คือสุดยอดแล้วกินอยู่บนเขา
อืม
เนี่ย
มีคนบอกว่าที่ที่นี่เป็น ทุเรียนป่าละอูแต่หลังโกดังอ่ะทุเรียนป่าละเมาะครับ
ของแท้ ใครจะไปซื้อก็ไปหลังโกดังอ่ะ
<laughs>
ใครจะไปซื้อก็ไปหนุนเสื้อแดงปลูกคุณอ่ะ
เสื้อแดง
มันปลูกมันปลูกอยู่
อ๋อปลูกด้วยอืม
เออเดี๋ยวมันจะมาปลูกแข่งกับปลาละอู
พี่ชิมเนื้ออ่ะพี่ลองชิมของตัวเองชิมเนื้อ
เพื่อนพี่โอ้โหดูลูกนี้ดิ โอ้ยดูเนื้อ
เห็นไหมเนื้อกำลังกิน
ดูเนื้อดูเนื้อ อืม เปลือกบางมากลูกค้าลองชิมนิดนึงนี่ ลูกค้าลองชิมสิ เป็นไง หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ <laughs>
อืม
โอ
ดูเปลือก้ดิ
เปลือกบางครับ
เปลือกบางกว่ามังคุดอีกอะ
อืม
นะมังคุดเปลือกหนากว่าอีกนะ <laughs> เอามาช่วยผ่า บางมาก อืม เจี๊ยบ เปลือกบางบาง
อื มเนื้อละมุนเลยครับ
แกะแกะดูเม็ดไหม
เนียน <laughs>
แกะดูเม็ดไหม
เห็นแล้วพี่ยานะเม็ด
เม็ดตายเม็ดตาย
มองดูก็รู้เม็ดกระติ๊ดเดียวเองนะ
อืม
น้องสามโลร้อยเลยพี่โลสามห้าสามโลร้อยเลยนะ
อืม เนื้อดีมากเสียดายลูกค้าเอ้ยอยากทิ้งนิดเดียวก็อยากทิ้ง ไม่ใช่ว่าเสียดายเงินนะเสียดายทุเรียน
<laughs>
เสียดายทุเรียนไม่อยากทิ้งเลย ดูดิดู เปลือกบาง
ม่วงปากเหรอ
นี่ ดูดูดู
อืมอืม
บางจัด ดูดิ บางจนจะ เนื้อใหญ่มาก
เนื้อเนียนๆเลยครับ
ทุกภูเห็นไหมพี่ใหญ่ทุกภู
ภูเลยอะของพี่ได้ห้าภูเต็มอ่ะ
พี่เขาบอกกินคนเดียวจะหมดไหมเนี่ย
เฮ้ยกล่องไม่พอใส่หรอก
ไม่ต้องปิดไฟ
อืม เนี่ยดูดิ โอ้ยนี่ทุเรียนกิโลนะเมื่อกี้ได้เยอะกว่าลูกนั้นอีกอะ
ลูกตกห้าภูห้าภูทุกลูกเลยครับ
เยอะกว่าลูกนี้ใหญ่กว่า
ฮะ ได้เยอะกว่า
ห้าร้อยอ่ะ
ได้เยอะกว่าเนี่ย
สามสองสาม
<coughs>
มันห้าร้อยอ่ะ
มาเลยนะใครดูอยู่นะมาเลยนะ หมดหมดก่อนก็
จะหมดแล้วนะคะเหลือแค่นี้เหลือไม่กี่
อ่าจะหมดแล้วนะ
แสดงว่าอาทิตย์นี้ได้มาน้อยพี่ยา
ลูก
ได้มาร้อยลูก
ได้มาร้อยลูกค่ะ
ร้อยลูกเองโอ้ย
แล้วมันไม่สุกไงจริงๆแล้วลูกค้าอยากซื้อแต่มันไม่สุก
ถ้าสุกเมื่อวานก็คงหมดไปแล้วมั้ง
ไปแล้วเมื่อวานไม่สุก
ใช่
อืม
สุกวันนี้
วันนี้กำลังกิน
ใหญ่ๆทุกลูกใหญ่ๆทุก
วันนี้กำลังดีนี่ไง
ลูกนี้ห้าร้อยนะจ๊ะ
ภูจ้ะ
เยอะมาก
เนี่ยลูกห้าร้อย
วันนี้ไก่ฉีก
เยอะมากลูกนี้ห้าร้อย
โจ้
อืมเนี่ยครับ
ห้าร้อยบาทได้เต็ม
ห้าร้อยบาท
กล่องละห้าร้อย
ห้าร้อยสามบาทลดให้พี่เขาหน่อย
ใช่เอาไป
โจ้ลอง
ช่างดูได้ได้เนื้อกิโล
ตัวนะจ๊ะ
ช่างดูดิเนื้อได้กิโล
สองโลสอง
โลหก
โลหก
ไว้
โลหกขีด เนื้อมันเยอะนะ
เยอะมาก
พี่บอกกินคนเดียวจะหมดไหมเนี่ย
หมดไหมเนี่ยกินคนเดียว
โอ้นี่ถ้าผมเป็นคนชอบทุเรียนนะอืม
ไม่ชอบเหรอเอามาแก้วลงไลฟ์ก่อน
กินกินได้แต่ผมไม่ชอบครับ
โอเคใครจะมาก็มาเลยนะทุเรียนยังเหลืออยู่นะทุกคนเหลือประมาณยี่สิบห้า ได้ ยี่สิบห้าลูกนะมากันเยอะ
เงาะก็มีนะครับเงาะเงาะสามโลร้อยนะครับเงาะสวยๆเลย
ขอสามโลร้อยเลยพี่สามห้าสามโลร้อยเลย
ไปไปแก้วเดี๋ยวมา ไปไป
เงาะสวยๆเลยครับ
โอ้ยไปแล้วนี่
ไปแล้วเหรอ
เขาก็เมื่อกี้พี่บอกให้มันไปมันก็ไปเลย
ไปไหน
ก็ไปงานขึ้นบ้านใหม่ เพิ่มเติมใหม่แล้ว
เงาะไม่ไหม้เลยครับ
สามโลร้อยเลยจ้า
มีข้าวโพดด้วยนะครับนี่เป็น ข้าวโพดมาจากสวนเลยนะครับเกษตรกรนำมาขายเองนะครับ โลละแปดบาทเหรอครับ เป็นข้าวโพดอะไรครับข้าวโพดหวานนะครับ ข้าวโพดหวาน อืม อาทิตย์หน้ายังมีอีกปะ ยังมีอยู่เนาะ นี่ตกถุงเลยโอ้ยถุงยี่สิบนี้หลายฝักนะเนี่ย ไซส์ใหญ่สุดห้าฝัก ห้าฝักโลเหรอ ห้าห้าฝัก ห้าฝักยี่สิบ วันนี้มาเยอะนะครับนี่ ทุเรียนก็มีทุเรียนป่าละอูเงาะก็มีนะครับข้าวโพดก็มีครับข้าวโพดหวานนะครับ อันนี้ส่งตรงมาจากสวนนะครับ เกษตรกรมาจัดจำหน่ายเองเลยนี่ คนชอบมากทุเรียนปลาละอูนะครับ เนื้อละมุนหอม กินดี ไส้กรอกนะครับ ไส้กรอกอีสานนะครับ ไม้ละสิบบาทนะครับเนี่ย อร่อยอร่อยเลยครับ พริก ให้พริกเม็ดใหญ่นะครับนี่ ผักก็ฟรีครับ เกี๊ยวปักหม้อ สาคู สาคูไส้หมูนะครับ ร้านกาแฟบังนะครับ อยู่ติดกับ ร้านข้าวแกงตรงห้องแอร์นะครับ รสชาติเข้มข้นนะครับ ต้องกาแฟบัง ตลาดพี่ญาคนรุมครับ